การประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่รองผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในระยะเวลา หนึ่ง ปี ข้าพเจ้า นางระพีพรรณ กองมงคล อายุ สี่สิบแปด ปี ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ตำแหน่งเลขที่ สองหนึ่งสอง เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ วุฒิการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอกภาษาอังกฤษ สถาบันราชภัฏเชียงราย ปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต วิชาเอก การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยพิษณุโลก และปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต วิชาเอก หลักสูตรและการสอน มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ปัจจุบันปฏิบัติราชการเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด ปี ปฏิบัติหน้าที่ราชการในโรงเรียนบ้านดู่สหราชพัฒนาคารเป็นเวลา หนึ่ง ปี สี่ เดือน ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนบ้านดู่สหราชพัฒนาคาร มีนายพิษณุคามวาสี เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน นายวรพจน์อุ่นบ้าน เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียน และข้าพเจ้า นางระพีพรรณกองมงคล เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนบ้านดู่สหราชพัฒนาคาร เป็นโรงเรียนดีประจำตำบลที่มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา และความเป็นสากล ส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยสื่อเทคโนโลยี และเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ไม่พึ่งพายาเสพติด น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยการมีส่วนร่วมภาคีเครือข่ายและชุมชน เอกลักษณ์ของโรงเรียน ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มไหว้และทักทายคือนิสัยศิษย์บ้านดู่ คำขวัญของโรงเรียน เรียนดี มีวินัย น้ำใจนักกีฬา พัฒนาประชาธิปไตย ใฝ่คุณธรรม นำสิ่งแวดล้อม ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาโลกัสสมิ ปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก สีประจำโรงเรียน สีขาวเขียว สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ ความสะอาด สีเขียวหมายถึงความชุ่มชื่น ร่มเย็น การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ การบริหารงานวิชาการ การดำเนินกิจกรรมทางวิชาการ ข้าพเจ้าได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง จัดทำแผนการพัฒนาคุณภาพและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ดำเนินการตามแผนการพัฒนาคุณภาพและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และจัดทำฐานข้อมูลคุณภาพและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนเป็นรายบุคคล โดยมีโครงการหรือกิจกรรมที่ส่งเสริมและพัฒนาได้แก่ ประชุมทบทวนแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดทำมาตรฐานการศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และจัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีการประชุมสัมมนาวิชาการ ปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ และจัดทำแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง พัฒนาครูด้วยกิจกรรมที่หลากหลายตามความเหมาะสม และสอดคล้องกับความต้องการ โดยมีโครงการหรือกิจกรรมที่ส่งเสริมและพัฒนาได้แก่ การอบรมเชิงปฏิบัติการ หลักสูตร การจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และอบรมการวิจัยเชิงปฏิบัติการในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ในกระบวนการ พี แอล ซี สาม พัฒนานักเรียนด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ตามความเหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการ สี่ จัดแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสมและเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีโครงการหรือกิจกรรมที่ส่งเสริมและพัฒนา ห้า มีการทดสอบและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยเครื่องมือที่มีมาตรฐานด้วยวิธีและรูปแบบที่หลากหลาย หก มีระบบนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินและรายงานผลการดำเนินงานที่ชัดเจน โดยมีโครงการหรือกิจกรรมที่ส่งเสริมและพัฒนาได้แก่ รับการนิเทศ ติดตามการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาในรูปแบบออนไลน์ จากสพปเชียงรายเขตหนึ่ง นิเทศการจัดการเรียนการสอนของครูที่สอนแบบออนไลน์ ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นิเทศการจัดการเรียนการสอนของครูที่สอนแบบออนไซต์ สอง การดำเนินกิจกรรม การพัฒนาทักษะด้านการอ่าน และการเขียนภาษาไทย ข้าพเจ้าได้ดำเนินการดังนี้ ส่งเสริมสนับสนุนในการสร้างความตระหนัก และให้ความรู้แก่ครูในการพัฒนาทักษะด้านการอ่าน และการเขียนภาษาไทย จนสามารถนำความรู้ไปสู่การปฏิบัติ การบริหารงบประมาณ การระดมทรัพยากร และการลงทุนเพื่อการศึกษา หนึ่ง การดำเนินกิจกรรม การบริหารงบประมาณ ข้าพเจ้าได้ดำเนินการดังนี้ จัดทำแผนการบริหารงบประมาณ ดำเนินการตามแผนที่วางไว้ โดยบริหารจัดการงบประมาณที่มีให้เกิดประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา สอง การดำเนินกิจกรรมการระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา ข้าพเจ้าได้ดำเนินการดังนี้ จัดทำแผนในการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่ายมาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา ดำเนินการตามแผนที่วางไว้ และระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยได้รับการสนับสนุน งบประมาณ วัสดุ อุปกรณ์ และความร่วมมือจากหลายภาคส่วนเพิ่มขึ้น การบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย การรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ และการพัฒนาทางวิชาชีพ หนึ่ง การดำเนินกิจกรรมการบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย และการรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้ดำเนินการ ดังนี้ จัดทำแผนการบริหารงานบุคคล ดำเนินการตามแผนที่วางไว้ โดยบริหารจัดการ บริหารงานบุคคลที่มีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุด รวมทั้งจัดทำแผนการส่งเสริมวินัย และการรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ และดำเนินการตามแผนที่วางไว้อย่างต่อเนื่อง การบริหารงานทั่วไป และการมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน หนึ่ง การดำเนินกิจกรรมการบริหารงานทั่วไป ข้าพเจ้าได้ดำเนินการดังนี้ จัดทำแผนการบริหารงานทั่วไป ดำเนินการตามแผนที่วางไว้ โดยมีการบริหารงานธุรการสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา และมีการจัดทำแผนการใช้อาคารสถานที่ ดำเนินการตามแผนที่วางไว้อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุด สอง การดำเนินการให้สถานศึกษามีส่วนร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน ข้าพเจ้าได้ดำเนินการดังนี้ ประชุมวางแผนโครงการหรือกิจกรรม จัดทำแผน ดำเนินการตามแผนที่ปฏิบัติร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน โดยได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองและชุมชนในการพัฒนาสถานศึกษา ในการส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนตามศักยภาพ และจัดทำรายงานผลการดำเนินงานต่อผู้ที่เกี่ยวข้อง ผลที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา จากการบริหารจัดการของข้าพเจ้าในตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาที่สนองรับนโยบาย ประสานและส่งเสริมการปฏิบัติงานของคณะครู และบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียนบ้านดู่สหราชพัฒนาคาร กำกับติดตามงานต่างๆที่ได้รับมอบหมายตามภารกิจ ส่งผลให้เกิดการมีส่วนร่วมในการทำงานจากทุกภาคส่วน ทั้งคณะครูและบุคลากรภายในและภายนอกองค์กร ชุมชน ท้องถิ่น ผู้ปกครอง ศิษย์เก่า ในการดำเนินงานต่างๆของโรงเรียน ให้ดำเนินการผ่านพ้นไปได้ด้วยดี มีการกำกับติดตาม และรายงานผลต่อผู้อำนวยการสถานศึกษา นำข้อเสนอแนะต่างๆ มาปรับปรุงแก้ไข เพื่อพัฒนาคน พัฒนางาน เป็นแบบอย่างที่ดี ในการครองตน ครองคน ครองงาน ทั้งในและนอกเวลาราชการ อุทิศเวลาต่อส่วนรวม และเสียสละส่วนตน เพื่อส่วนรวม ทำให้ได้รับรางวัล ดังนี้ รางวัลรองชนะเลิศ ประเภทรองผู้อำนวยการยอดเยี่ยม โครงการยกย่องเชิดชูเกียรติข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลครูดีศรีอำเภอเมืองเชียงราย ระดับดี ประเภทผู้บริหาร เกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติ รางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา เกียรติบัตรโรงเรียนที่ประสบผลสำเร็จในการถอดบทเรียน และพัฒนานวัตกรรมความดี โครงการพัฒนายุวทูตความดีสู่วิถีพลเมืองโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ร่วมกับกระทรวงต่างประเทศ เกียรติบัตรผ่านการตรวจสอบคุณภาพ และยกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับสองดาว กิจกรรมโรงเรียนดีต้องมีที่ยืน ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา เกียรติบัตรการรับรองมาตรฐานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ ระดับทอง กรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข รางวัลโรงเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรม นักเรียนแกนนำเด็กไทยแก้มใส รางวัลโรงเรียนต้นแบบ โครงการสานอนาคตการศึกษา รางวัลมีนวัตกรรม วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้านการจัดการเรียนการสอน วิทยาการคำนวณ สู่การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง เลี้ยงตนเองได้ เกียรติบัตรโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ที่มีนวัตกรรม วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ วิทยาการคำนวณ สู่การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงตนเองได้ เกียรติบัตรโรงเรียนที่ส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะ และทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ขอขอบคุณคณะกรรมการ และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านค่ะ